กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินราชัน
โบราณวัตถุ โบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียว ก็มีค่าควรที่เราจะช่วยกันรักษาไว้ ถ้าเราขาดสุโขทัยอยุธยาและกรุงเทพแล้ว ประเทศไทยก็ไม่มีความหมาย เราจำเป็นต้องศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณคดี เพื่อเป็นการแสดงถึงความเจริญของชาติไทย ที่มีมาแต่อดีต ควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวร เป็นสมบัติส่วนรวมของชนชาติไทย ไว้ตลอดกาล พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระราชทานไว้ในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใต้ร่มเงาแห่งพระบารมีปีมหามงคล แห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประสบนิกรชาวพระนครศรีอยุธยาทั้งสิ้น ร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความจงรักภักดี เป็นราชสักการะด้วยการตั้งจิตปณิธานร่วมใจกันสืบสานดำรงรักษาคุณค่าแผ่นดิน คุณค่าคนคุณค่าเมืองและคุณค่าของจิตใจของทุกผู้คน ให้เรืองรองรุ่งฟ้าเปล่งปรากฏเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่สมค่าสมนาม อยุธยาเมืองมรดกโลก โอมเอ่ยขอความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระมหาบารมี โอมเอ่ย ขอคุณความดีที่ก่อเกิดแก่ผืนแผ่นดินจงเป็นพลังศรัทธาให้ปวงชนชาวไทยทั้งสิ้น พร้อมใจกันปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยให้ดำรงอยู่คู่ดินคู่น้ำคู่ฟ้าสถิตเสถียรสถาพร อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาอันงดงามและร่มเย็นเป็นสุข อยู่ใต้ร่มฟ้าพระบารมี แห่งองค์พระมหากษัตริย์ไทย ตราบจิรัฐิติกาล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิ บดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชบารมีลือนาม ปกเขตทางทั่วไทยร่มเย็น
หนึ่งในรัฐนักพัฒนา หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรง บำเพ็ญ ดับลำเค็ญของปวงประชา
องค์พระมหากษัตริย์ ประวัติศาสตร์ที่ครองราชย์นานเนา ในลา ทรงเป็นเอกองค์ ในพระสุธา เราต้องฟ้าพระบารมี อนันต์ หนึ่งในแสนมิแม้นมิปาน
หนึ่งในล้านมีเพียงเทียบทาน
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียว
เดียวเท่านั้น
มหาราชันองค์ภูมิพล
In our hearts, that's where he stays, night and day, and come what may. He's the light that shines across the skies, happiness of all the times. He's the leader who provides. Thailand sings of him with pride, makes a difference the world can see. There for us, for you and me. The greatest king of kings in all times, history beholds his reign. Heavenly gift to all mankind, as his fame forever will remain. He's the sun, the moon, and stars to his people near and far. Millions of others cannot compare. Our greatest king, King Bhumibol.
The greatest King of kings in all our times, history beholds his reign. Heavenly gift to all mankind, and his name forever will remain. He's the sun, the moon, and stars to his people near and far. Millions of others cannot compare. Our greatest King, our greatest King.